สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับผมเป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนา อ่ามีทั้งรถไถนาเดินตาม ทั้งรถไถ นั่งขับนะครับ รถแทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหกแถวจานคู่ลูกปืนนะครับ ใส่รถ นั่งขับแทรกเตอร์นะครับ ตั้งแต่ สิบสี่ แรงขึ้นไป จนถึง สี่สิบเจ็ด แรงได้นะครับ ตัวนี้หกแถวจานคู่ลูกปืน หน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบนะครับ ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้ ความสูงจากพื้นประมาณสัก หกสิบ เซนได้นะครับ ตัวนี้ จานแหวกขนาด สิบสอง นิ้วใหญ่นะครับผม สิบสอง นิ้วใหญ่ ถังข้าวถังใหญ่นะครับ ใส่ได้ถังละประมาณ สิบห้า กิโลนะครับ ตัวนี้ข้าวลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับ นี่นะครับ แบบลูกปืนนะครับ นั่งขับมีเยอะนะครับ สินค้า นะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ รุ่นนี้รุ่นลูกปืนนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ อ่าตัวนี้เป็นหกแถว อ่าจานคู่แบบบูทนะครับ นั่งขับ สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ด แรงนะครับ ได้นะครับ ตัวนี้ จานคู่แบบบูทนะครับทำงานเหมือนกันกับลูกปืนเลยนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แถมจานหยอดเพิ่มหนึ่งคู่สลักสามตัวนะครับ ตัวนี้ก็แถมเหมือนกันครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นของ อ่ารถไถนาเดินตามนะครับ ตัวนี้ หกแถวจานคู่บูทนะครับ ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ รุ่นนี้ นี่ครับ ตัวนี้เป็นหกแถวจานคู่แบบลูกปืนนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ของเดินตามนะครับ ตัวนี้เดินตามลูกปืน นี่นะครับ จานแหวกขนาด สิบ นิ้วครับ ส่วนนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นของเดินตามนะครับ หกแถว จานคู่บูทนะครับ ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่น บาท นะครับ หกแถวจานคู่บูทนะครับ ตัวนี้ ราคา หนึ่งหมื่น บาทของเดินตามนะครับ ขากระทู้ก็มีนะครับผม พวกนี้ก็เป็นสี่แถวขากระทู้นะครับ ราคา หกพัน บาทนะครับ ตัวนี้ หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาท นะครับ สี่แถว หกพัน บาท ส่วนพวกนี้นะครับหกแถว เจ็ดพัน บาทนะครับนี่ หกแถว เจ็ดพัน บาทเป็นของมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งใหม่นะครับผม นี่ เจ็ดพัน บาทนะครับเป็นมือหนึ่งนะครับแต่ว่า วางไว้อยู่โกดังก็ฝุ่นเกาะเป็นธรรมดานะครับผม ส่วนพวกนี้ก็เป็น หกแถวตาเงานะครับหกแถวตาเงา อันนี้คือตาเงานะครับ ไม่ใช่หมดนะครับ ตาเงาราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับผม ตาเงานี่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับหกแถวเงา นะครับพวกนี้นี่ เจ็ดพัน นะครับนี่ หกแถวขากระทู้ตัวนี้ เจ็ดพัน ร้านผลิตเองนะครับสี่แถว หกพัน นะครับนี่ หกพัน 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 ครับ สินค้าก็มีเยอะมากมายนะครับ นี่ก็จะเตรียมส่งลูกค้านะครับเครื่องนี้เนี่ยครับจังหวัดเชียงรายนะครับนี่ นี่นะครับ ส่งลูกค้า จังหวัดเชียงรายนะครับเฮ้ยพูดผิดนะครับเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ตรงนี้ หกแถวจานคู่บูธราคา หนึ่งหมื่น บาทครับไม่รวมส่ง ส่วนนี้เป็นโรตารี่ปั่นนะครับ โรตารี่ปั่นราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ใส่รถไถนาเดินตามครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ตัวนี้ก็ล้อเหล็กเข้าร่องมันร่องอ้อยนะครับล้อเหล็กเข้าร่องมันร่องอ้อย นี่ครับล้อเหล็ก สามพันเก้าร้อย นะครับคู่ละ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผม ล้อ ใหญ่ก็มีนะครับ นะครับล้อใหญ่ มีสองสีนะครับวงล้อสามสิบ ใบห้านิ้วนะครับ สิบ สิบสี่ใบประมาณสิบสี่ใบนะครับนี่มีทั้งสีดำสีส้มนะครับ คู่ละ แปดพัน บาทนะครับหนึ่งคู่คู่ละ แปดพัน บาท อันนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวของ หกแถวนะครับหกแถวเดินตามลูกปืนนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ตัวนี้ก็เป็นโครงผานพวนนะครับ โครงผานพวนโครงละ สองพันหกร้อย บาทนะครับตัวนี้ สองพันหกร้อย บาทโครงผานพวนนะครับ นี่ใช่หมดนะครับโครงผานพวน พวกขาก็แยกแยกขายมานะครับ นี่ นี่ขานะครับห้าขาสองขานะครับ สองขาหัวหมูห้าขานะครับ มีหมดนะครับแยกขายได้อยู่ ค่อยโทรมาถามนะอันนี้เป็นหางรถไถนะครับ หาง เอ็น ซี พัท เอ็กซ์ นะครับ ราคาก็ค่อยโทรถามได้นะครับ หาง เอ็น ซี กับหางบิ๊กจิ๋วแปดแปดนะครับผม ก็มีอุปกรณ์คาดไถเพิ่มนะครับ โครงตานกก็มีนะครับ ถ้าสนใจ ขุบตีดินก็มีนะครับ ตอนนี้ก็มีแค่ส่วนหนึ่งนะครับ อยู่โกดังเพียบนะครับ นี่ครับหางตานกก็มีครับ ลูกค้าในสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยะโสธรนะครับผม อ๋อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ